สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะผมเครื่องจ่ายไฟฟ้าหยอดเหรียญนะครับแบบเคสโลหะนะครับสำหรับเครื่องนะครับจ่ายกระแสไฟฟ้าแบบหยอดเหรียญนะครับก็ทำหน้าที่ในการนะครับจ่ายไฟให้กับผู้ใช้งานนะครับ โดยมีเงื่อนไขก็คือว่าหยอดเงินตามจำนวนที่ต้องการนะครับ อย่างเช่น หนึ่ง บาท สอง บาท ห้า บาท หรือว่า สิบ บาทก็ได้นะครับ โดย หนึ่ง บาทนั้นนะครับสามารถที่จะจ่ายไฟได้ทั้งหมดนะครับสามนาทีนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าหยอดเป็นจำนวนเท่าไหร่ปุ๊บนะครับ แล้วก็เอาจำนวนที่จำนวนเงินที่เราหยอดไปคูณสามนะครับ ก็จะได้นะครับในส่วนของนะครับระยะเวลานะครับที่ตัวเครื่องนั้นจะจ่ายกระแสไฟฟ้าออกมานั่นเองนะครับ โดยตัวเครื่องนี้ครับสามารถที่จะสามารถเลือกนะครับ Channel ที่ไว้สำหรับในการจ่ายไฟได้ทั้งหมดนะครับสอง Channel นะครับ ก็คือมี Channel ที่ หนึ่ง แล้วก็ Channel ที่สองนะครับ โดยมีนะครับหน้าจอแบบ แอล อี ดี เซเว่น segment ขนาดสีแดงนะครับ ไว้สำหรับในการแสดงผลการทำงาน แล้วก็การนับเวลาถอยหลังของเวลานั่นเองนะครับ โดยมีในส่วนของนะครับตัว Coin Receiver นะครับ หรือว่าตัวรับเหรียญนะครับ เพื่อทำหน้าที่ในการรับเหรียญต่างๆนะครับ ที่ผู้ใช้งานได้หยอดเข้าไปนั่นเองนะครับ โดยตัวนี้นะครับ Coin Receiver รุ่นนี้นะครับสามารถที่จะรับได้ทั้งหมดนะครับสี่ชนิดของเหรียญก็คือ หนึ่ง บาท สอง บาท ห้า บาท และ สิบ บาทนั่นเองนะครับ โดยเราหยอดเหรียญเข้าไปปุ๊บนะครับ ตัวเครื่องก็จะทำงานนั่นเองนะครับ สำหรับนะครับ ระบบการทำงานของนะครับตัวเครื่องนะครับ ก็จะอยู่ข้างในนะครับนะครับ โดยนะครับเราจะใช้บอร์ด Arduino Uno นะครับ เป็นตัวประมวลผลหลักนะครับนะครับ ก็จะเป็นบอร์ดนะครับสีน้ำเงินที่อยู่ตรงนี้นะครับ โดยรับพลังงานไฟฟ้านะครับจากตัวนะครับอะแดปเตอร์นะครับที่อยู่ภายในเครื่องนะครับ โดยการแบ่งนะครับแรงดัน สองร้อยยี่สิบ โวลต์หรือว่าจากไฟบ้านนะเข้ามาในการใช้งานนั่นเองนะครับสำหรับบอร์ด Arduino Uno นะครับ เราใช้ ไอ ซี เบอร์ ATmega สามสองแปด พี นะครับ เป็นตัวประมวลผลหลักโดยการเขียนโปรแกรมนะครับภาษา C พัดๆเข้าไปนะครับ เพื่อนะครับควบคุมการทำงานนะครับ โดยรับนะครับพันนะครับที่ออกมาจากตัว Coin Receiver ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่านะครับตัว Coin Receiver ตัวนี้รับนะครับเหรียญได้นะครับ อย่างเช่น หนึ่ง บาทนะครับ ก็จะจ่ายออกมา หนึ่งพันนะครับ สิบ บาทนะครับ ก็จ่ายออกมา สิบ พันนะครับ เราสามารถนำพันจำนวนนี้นะครับเข้าสู่ไมโครคอนโทรลเลอร์เพื่อทำการนับนะเป็นจำนวนเงิน แล้วก็แปลงค่าออกมาเป็นเวลาได้นั่นเองนะครับสำหรับส่วนที่สองนะก็จะเป็นส่วนของรีเลย์นะครับ เป็นรีเลย์ขนาดสอง Channel สีฟ้านะครับ หน้าสัมผัสสามารถที่จะทนกระแสได้ทั้งหมดประมาณ สิบ แอมป์นะครับ โดยการต่อนะครับขั้วไฟฟ้าทางด้าน Common แล้วก็ เอ็น โอ นะครับ เพื่อทำหน้าที่ในการเป็นสวิตช์อัตโนมัตินะครับ หรือว่าสวิตช์ควบคุมจากไมโครคอนโทรลเลอร์เพื่อทำหน้าที่ในการตัดหรือต่อวงจรไฟฟ้านะเพื่อควบคุมนะให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่านโหลดของเรานั่นเองนะครับสำหรับตัวรีเลย์ตัวนี้นะก็จะเป็นหน้าสัมผัสแบบ ห้า โวลต์นะครับ จะรับสัญญาณมาจากไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ โดยด้วย logic ศูนย์หรือหนึ่งนะครับสำหรับที่พิเศษไปกว่านั้นนะก็จะมีในส่วนของ current sensor นะครับที่อยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งจะเป็นนะครับบอร์ดเล็กๆนะครับที่อยู่ด้านในนะครับอ่านะครับสองบอร์ดนะครับที่อยู่ตรงกลางระหว่างนะครับ Arduino Uno กับตัวรีเลย์นะครับ ซึ่งตัว current sensor นะครับทำหน้าที่ในการวัดกระแสนะครับที่ตัวเครื่องได้ใช้งานนะครับ ถ้าเกิดว่ามีกระแสเกินนะครับ สิบ แอมป์ขึ้นไปนะครับ ก็ทำหน้าที่ในการตัดวงจรนะครับ ซึ่งเป็นการป้องกันนะครับแล้วก็รักษาความปลอดภัยของการทำงานของตัวเครื่องนั่นเองนะครับสำหรับนะครับในส่วนของ แอล อี ดี Display ของเราเราใช้นะครับในส่วนของตัว เซเว่น Segment นะครับโดยมีนะครับ ไอ ซี นะครับ Shift Register เบอร์นะครับ เจ็ดสี่ เอช ซี ห้าเก้าห้า นะครับเป็นตัวสแกนนะครับเพื่อทำหน้าที่ในการขยายพอร์ตนะครับในการใช้งานเนื่องจากว่าตัว เซเว่น Segment นะครับมีหลายหลักนะครับทั้งหมด แปด หลักนะครับข้างละ สี่ หลักนั่นเองครับเป็น สอง ข้างทั้งหมด แปด หลักนะครับฉะนั้นครับเราเลยต้องใช้ครับในส่วนของ ไอ ซี ครับที่ทำหน้าที่ในการขยายพอร์ตนะครับเพื่อใช้พอร์ตของตัว controller นั้นได้น้อยลงนะครับแต่สามารถที่จะควบคุมจอ เซเว่น Segment ได้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับโดย เซเว่น Segment ครับจะเป็น สอง โมดูลนะครับก็เป็นโมดูลที่สองนะครับแล้วก็โมดูลที่หนึ่งนะครับตาม Channel ที่ต้องการใช้งานนั่นเองนะครับนี่เราก็ปิดฝานะครับ ซึ่งตัวเครื่องตัวนี้นะครับก็จะออกแบบมาเป็นเคสโลหะนะครับเพื่อความคงทนแล้วก็นะครับความสวยงามสวยงามนะครับในการใช้นั่นเองนะครับสำหรับนะครับการทดสอบนะครับเราเพียงแค่นะครับเสียบโหลดที่เราต้องการนะครับอย่างเช่นนะครับช่องที่หนึ่งนะครับหรือว่า Channel ที่หนึ่งนะครับเราก็จะมีในส่วนของโหลดนะครับแบบสปอตไลท์นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับแล้วก็โหลด Channel ที่สองก็จะเป็นหลอดแบบตะเกียบนะครับประมาณ สิบห้า วัตต์นะครับเพื่อทดสอบการทำงานนะครับสำหรับนะครับเมื่อเราเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับตัวเครื่องนะครับพร้อมที่ทำงานนะครับก็จะเป็นจะก็จะสังเกตเห็นหน้าจอของเรานะครับติดสว่างขึ้นมานะครับเป็นเลขศูนย์ศูนย์นะครับนั่นแสดงว่าเครื่องอยู่ในสภาวะสภาวะนะครับพร้อมที่จะทำงานนั่นเองนะครับสำหรับการใช้งานครับขั้นแรกนะครับเราก็กดปุ่มก่อนนะครับว่าเราต้องการเป็น Channel ไหนอย่างเช่น กดปุ่มแรกนะครับถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มนะครับก็จะสังเกตเห็นว่า dot display ก็จะติดนะครับนั่นแสดงว่าแสดงให้เห็นนะครับว่า Channel นั้นได้ถูกเลือกแล้วนะครับอ่านะครับ dot display ที่อยู่ระหว่างกลางจะติดนะครับถ้าเกิดว่าเรากดสวิตช์ Channel ที่หนึ่งนะครับส่วนสวิตช์ Channel ที่สองนะครับถ้าเกิดเรากดค้างสักแป๊บหนึ่งครับตัว dot display ของตัว L ของตัว เซเว่น segment หลักชุดที่สองก็จะติดนั่นเองครับในที่นี้เราจะลองทดสอบชุดที่หนึ่งนะครับโดยการกดสวิตช์ของชุดที่หนึ่งนะครับ dot display ติดนะครับ dot display ติดแล้วเราก็พร้อมที่หยอดเหรียญครับเราหยอดเหรียญบาทเข้าไปครับอย่างเช่นเหรียญบาทหนึ่งบาทนะครับ อ่าพอหยอดเรียบร้อยปุ๊บนะครับก็จะขึ้นจำนวนเงินมาสักพักหนึ่งประมาณหนึ่งวินาทีแล้วก็ตามด้วยเวลานะครับโดยหนึ่งบาทของเรานะครับก็จะเป็นสามนาทีนะครับซึ่งระยะเวลาตรงนี้ก็จะถูกนับถอยหลังลงเรื่อยๆครับจนกว่าจะหมดเวลานะครับแต่ถ้าเกิดว่าในขณะเดียวกันถ้ามีผู้ใช้งานต้องการใช้งานในนะครับช่องที่สองนะครับ สำหรับช่องที่หนึ่งก็สังเกตเห็นว่าไฟสปอตไลท์ของเราได้ติดสว่างขึ้นมาแล้วนะนั่นแสดงว่าตัวเครื่องจ่ายไฟออกมาได้ตามที่เราหยอดนะครับแล้วก็กดนะครับ Channel ที่สองนะครับถ้าเกิดว่าต้องการเลือก Channel ที่สองนะครับ กดแล้วนะครับ dot display ก็จะติดสว่างขึ้นมาครับเป็น dot เล็กๆนิดนึงครับเพื่อทำหน้าที่ในการแสดงนะครับว่าตอนนี้ช่องที่สองได้ถูกเลือกครับแล้วก็หยอดนะครับ เมื่อหยอดเสร็จปุ๊บนะครับ ช่องที่สองก็จะขึ้นเป็นจำนวนเงินขึ้นมานะครับ แล้วก็เวลาก็จะถูกแปลงออกมาเป็นเวลานะครับ โดยเราหยอดหนึ่งบาทก็จะเป็นสามนาทีนะครับ ฉะนั้นนะเวลาก็จะนับถอยหลังลงเรื่อยๆนะครับ พร้อมๆกันนะครับ ฉะนั้นนะครับผลของการหยอดเหรียญนะครับ ตัวเครื่องก็จะจ่ายไฟออกมาตามระยะเวลาที่เราหยอดเหรียญเข้าไปนั่นเองนะครับ แต่เนื่องจากเพื่อความรวดเร็วนะครับ เราก็เลยหยอดเหรียญบาทนะครับ เพื่อให้มันนะครับหมดเวลาเร็วๆนะครับ ไม่นั้นก็จะใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับ นะครับจุดนี้นะครับเราก็นะครับ รอต้องรอเวลานะครับจนกว่านะครับเวลาจะหมดนะครับ ถ้าเกิดเวลาจะหมดปุ๊บนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการตัดไฟอัตโนมัตินะครับ เพื่อทำหน้าที่ในการหยุดไฟเมื่อครบจำนวนเงินที่เราหยอดแล้วนั่นเองนะครับรอสักครู่นะครับ ตอนนี้นะครับหลอดไฟก็ติดสว่างขึ้นมาทั้งสอง Channel เลยนะครับ สปอตไลท์ก็สว่างมากนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ตอนนี้เหลือเวลาประมาณหนึ่งนาทีครึ่งนะครับ ครับก็จะเห็นว่าเวลานะครับจะนับถอยหลังลงเรื่อยๆนะครับ พร้อมกันทั้งสอง Channel นะครับ แต่เนื่องจากแต่ละ Channel เนี่ย นะครับเริ่มต้นด้วยระยะเวลาที่ต่างกันนั่นเองนะครับ ทำให้เวลาห่างกันอยู่พักหนึ่งนะครับ ก็เหลือเวลาประมาณ สี่สิบ วินาทีสุดท้ายนะครับสำหรับ Channel แรกนะครับ ก็จะรอดูนะครับว่าตัว Channel แรกนั้นไฟจะดับหรือไม่นะครับ นะครับขณะที่เวลาเดินนะครับ สังเกตเห็นหน้าจอนะครับ Display ก็จะมี dot display นั้นติดค้างนะครับ เพื่อเป็นการคั่นนะครับระหว่างนะครับชั่วโมงอ่ะคั่นระหว่างนาทีกับวินาทีนั่นเองนะครับ ครับใกล้หมดแล้วนะครับเวลา อ่านะครับ เมื่อ Channel แรกนะครับครบเวลานะครับ ตามที่เราหยอดไปนะครับทางเครื่องนะครับก็จะทำหน้าที่ในการตัดไฟที่เป็น Channel แรกออกนะครับฉะนั้นเนี่ย ทำให้นะครับสปอตไลท์ที่เสียบอยู่กับ Channel แรกเนี่ยดับนะครับแต่ว่าในส่วนของ Channel ที่สองเนื่องจากว่าเงินนะครับหรือว่าค่าเวลาที่เราหยอดเข้าไปยังไม่หมดนะครับฉะนั้นนะครับก็จะนับลงเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะดับนั่นเองซึ่งตัวเครื่องนี้สามารถที่จะ ทำงานได้พร้อมกันทั้งสอง Channel นั่นเองนะครับแยกกันอิสระครับ ครับ อ่านะครับ ถึงขณะนี้นะครับทั้งสอง Channel นะครับได้หมดเวลาลงแล้วนะครับ โดยสังเกตเห็นว่าตัวหน้าจอ เซเว่น segment ของเรานะครับ จอ แอล อี ดี ของเรานะครับได้เป็นศูนย์ ศูนย์แล้วนะครับ ถ้าเกิดเวลาเหลือ ศูนย์ นาทีนะครับ ไฟก็จะติดไฟก็จะดับนั่นเองครับ โดยการตัดไฟจากตัวเครื่องอัตโนมัตินะครับ ครับผมขอจบการนำเสนอนะครับ เครื่องขายไฟฟ้าแบบหยอดเหรียญ อัตโนมัติสอง Channel แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ